เราด้วยตลอดไป
เราจะมีจิตใจที่เป็นเด็กตลอดไป
เอ้ย ไปนะแม่วันนี้กี่งานค่ะ
วันนี้สองงาน
เนี่ย
ฉ่ำๆละ
เริ่มแล้วเริ่มเลย
ฟังไม่ไหว
ห้องนี้ฮะ
เดี๋ยวดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาตั้งนานแล้วค่ะ
แล้วมึงก็สู้เขาไม่ได้แล้วมึงก็ถอยอ่ะ แล้วจะเข้าไปบวกเขาทำไมเราเขาไม่ได้เราก็ต้องห่างๆของมันสิ
สวยไปสักอันสองอัน
สู้ดิ
บอกแล้วว่าหน้าโอเล็กที่สุดในตัว
วันนี้คุณมาทำอะไรกันมาคัดไอดอลเหรอคะ
สมัครครับ
มาขายของ
จะมาเปลี่ยนแฟนคลับเซตใหม่ครับเซตเก่าไม่อยู่แล้วเซตเก่าไม่อยู่แล้วเซตเก่าไม่อยู่แล้ว
5 4 3 2